ทำเองดูครับจะได้รู้ว่ามันหมดเยอะหมดน้อยขนาดไหนครับ แล้วทำไปก็ เกี่ยวได้ไม่ได้ก็ ไม่รู้นะครับ แล้ว แล้วบางคนก็อยากได้ขยายปากเป็น เป็นเอ่อร้อยห้านะครับ นี่ครับ น้ำหนักที่เพิ่มมานะครับ มัน มันจะหนักกว่าเดิมนะครับถ้าขยายเป็นอ่าร้อยห้า หน้ามันก็จะหนักหนักกว่าเดิม เหล็กที่ต่อเพิ่มมันก็จะเยอะเยอะกว่าเดิม แต่อันนี้ผมคำนวณดูแล้วครับมันจะ น้ำหนักใกล้เคียงปากเดิมครับ เนื่องจากออเกอร์เรามันจะเบากว่าเดิมครับ เบากว่าออเกอร์เดิม ออเกอร์เดิมมันจะหนัก ออเกอร์เดิมประมาณหกสิบ หกสิบ กิโลนี่เลยครับ แต่ออเกอร์ใหม่เราก็ อยู่ประมาณสามสิบสี่สิบโลนี่แหละครับไม่เกินนี้ครับ แล้วมันจะมาเพิ่มน้ำหนักก็คือ ราวตัวนี้ครับ ราวตัวนี้มันจะเพิ่มเพิ่มมาประมาณตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็ ก็ราวๆห้าโลครับตัวนี้ ถ้าเพิ่มตัวหนึ่ง ห้าโลก็ เหล็กต่อก็ประมาณ ทั้งพื้นปูปากทั้ง ทั้งเหล็กต่อก็จะอยู่ประมาณสิบโลครับ ก็เพิ่มมา ก็มันจะมีแขน ที่ต่อดาวแล้วก็แขนแขนแขนดาวนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ เพิ่มไปหกสิบเจ็ดสิบโลครับ น้ำหนักใกล้เคียงเดิมครับ ก็คือถ้าถ้าทำเป็นร้อยห้ามันก็จะหนักเพิ่มไปอีกครับ หนักกว่าเดิมครับแน่นอนครับ แล้วทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็ ก็จะเป็น เสาครับเสา เสาที่มันชอบร้าวกันนะครับ เสาที่ยึด ยึดคอ ตรงนั้นมันก็เท่าเดิมเนาะถ้ามันหนักกว่าเดิมมันก็จะมีผลครับ เวลาเอ่อ เหมือนเหมือนเก้าห้าเหมือนเสาบางคนที่ร้าวอะครับ ก็จะเป็น ประมาณว่ามัน มันใหญ่ไปมันก็หนักมันก็แพ้อย่างนี้ครับ ส่วนร้อยห้าปากเขาใหญ่เขาทำมาดีเขาทำมาแน่นหนาก็มันก็จะ รับน้ำหนักตัวมันเองได้ครับตัวนี้เขาทำมาสเปค น้ำหนักรับได้แค่นี้ก็ ทำไปแค่นี้ครับ แต่ส่วนตัวผมว่าเก้าห้ากับร้อยห้ามันก็โตกันไม่เยอะครับ ตัวนี้ อืมมาดูช่างคมกิจใส่คิ้วกัน ปิดหน้าปิดตากลัวแต่คนเห็นเออ กลัวคนจำหน้าได้ป่ะ ช่างคมกิจนี่
รถไฟรถไฟ
ไหน
นี่รถไฟสมัยก่อน
ไหนรถไฟเอา ไหนคือบ่ทำงาน
กำลังสูงไฟไง
เอา
ไอ้บ่
ไหน
เดี๋ยวว่าไอ้
เอาอะ
ให้มันหอนมันหอนร้อนมันทันหอน
เอามาดูดูช่างคมกิจใส่คิ้ว โอ้ยเหลื่อมตา เสียงโทรศัพท์เลยเนาะ
หมุนไหวบ่ เดี๋ยวมันกระตุกกันหน่อยให้มันนั่นนี่ไหม
ต้องใส่น้ำมันค้าง
จะใส่น้ำมันมันสุดละ
นี่
ดับหนัก เดี๋ยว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 
ให้ให้ เบิ่งน้ำแน่เบิ่งน้ำแน่
กำลังกำลัง
ให้
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ็ดหยังกัน
วิทยาศาสตร์นะ
เอาหมุนยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นจะได้อ๋อแบบเครื่องจักรไอ้น้ำมึงสินะ
อืม
ระบบ
คือรถไฟสมัยตะกี้เด้ถุงไฟมา
สุมไฟสุมไฟ
ให้ลูกสูบเรียน
สุมไฟด้านด้านน้ำให้มันระเหย